มาตามสัญญาครับผมพี่น้อง ตามสัญญาที่ทำไว้ มาเร็ว เร็วๆ มา ไหลละ ไหล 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 นี่ครับพี่น้อง สัญญา อย่าว่าผมเด้อพี่น้อง อย่าดราม่าเด้อครับผม ไก่หนึ่งตัวครับ ซื้อมา เอาแบบต้มมาให้เลยพี่น้อง ให้ขาวน้อยกิน มาแล้ว มาแล้วลูกมา เร็ว มา กินไก่ลูก เป็นตัวเลยลูก เราพูดไว้เราก็ต้องทำให้ได้นะครับผม อันนี้ขามันแบ่งไปแก้มจักหน่อยหนึ่งแล้วพี่น้อง ขาองค์ แต่ว่าเหลือแบบเป็นตัวใหญ่ๆ เลยครับผม นะครับ เหลือเป็นตัวใหญ่ๆ ให้นี่ครับ ขาวน้อยนะครับ สัญญาคือสัญญาครับผม มา พ่อจะวางไว้ตรงนี้นะลูก แล้วก็มากิน อย่าคาบไปไหนนะลูก มา แต่เขากลัวครับ หมาตัวนี้เขากลัว แต่ผมจะเดินออกไปห่างๆ สักหน่อย เดี๋ยวเขาก็มากิน สัญญาอะไรนั้นเราไม่ต้องรู้ก็ได้ครับ <laughs> มันเป็นสัญญา สัญญากับหมาน้อยนะครับผม ไปเร็ว ไปกิน กินไป ลูกไป เร็วๆ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนครับ ให้เขาไปกิน เขากลัวครับพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง กินให้อร่อยอร่อยนะลูก กินให้แซ่บๆ เด้อ กินซะ สัญญากับเขาไว้ครับพี่น้อง ถ้าเราได้จุดนั้นจุดนี้หรือได้อะไรมา เดี๋ยวพ่อจะซื้อไก่ให้กินเป็นตัวเลย มันก็มา ก็สำเร็จครับผม ก็พูดๆ ไปเพลินๆ ไปงั้นแหละครับพี่น้อง เอาคือบ่กินละ กลัวบ่ ต้องขยับหนีจักหน่อยก่อนพี่น้อง มันกลัว กินแล้วครับ อิ่มแล้วครับ บอกเลยว่าอิ่มแน่นอน ไก่ซื้อมาเกือบ 500 ครับตัวนี้ <laughs> ต้มมาอย่างดีนะครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เราอยากทำนะครับ พี่น้อง เพราะว่าความทุกอย่างคือสิ่งที่คำพูด วาจา จิตใจนะครับผม บ่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนนะครับ อย่าดราม่านะครับ <laughs> พี่น้อง บ่ว่ากับคนหรือกับอิหยัง ผมก็ตามสัญญาเสมอครับผม แต่วันนี้ตามสัญญากับน้องหมาน้อยนะครับผม ให้เขากินให้อิ่มนะครับผม โอ้ เอาละครับ คาบละ จะคาบไปกินไส กินอยู่ซั่นล่ะ เออ ไปอีกแล้ว เอาพี่น้อง บ่ต้องอิหยังมากมายครับผม ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ กินให้อิ่มนะลูก ไปพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจผมนะครับ สัญญาคือสัญญาครับพี่น้อง นะครับผม จวด